เข้ามารื้อค้นที่ร้านนะคะพี่เด็กวัยรุ่นสามคนนะคะตามคลิปนะคะ
เด็กวัยรุ่นสามคน
ค่ะ
นั่นน่ะแล้วเขาได้อะไรไปบ้างคะที่ที่ร้านพี่
ก็ ไม่ได้อะไร เพราะว่าข้างนอกนี้ของมีค่าที่มันแบบว่าที่เขาจะไปขายไปอะไรได้ที่มันแบบติดมือไปเนี่ย ไม่ได้เอาไว้ข้างนอก อืมแต่
ไปเก็บกลับบ้านอย่างเงี้ยเหรอ
เก็บเก็บกลับบ้าน
อ๋อ
แล้วก็จะมีพวกโต๊ะพวกอะไรพวกนี้แหละ ถ้าเกิดเขาจะเอานี่เขาต้องเอารถกระบะหรือรถอะไรต้องถึงมาขนเอา แต่ว่าของเล็กๆน้อยๆของเราจะเก็บ
อืม อืม
แต่เอาเอาไปแค่
แค่หมู
แคบหมู
อ่าสงสัยจะหิว
เออ
กินแล้วก็ติดมือไปด้วยแต่อ่าใช่ค่ะแกะกินแต่ว่าไม่เอาไปทั้งถุงอืม
อ๋อมานั่งแกะกิน อ๋อ
คือจุดจุดประสงค์ของเขาคือจะไปเอาของที่แบบว่า เป็นเงินเป็นอะไรที่เขาแบบว่าใช้ได้ง่ายประมาณนี้ค่ะอ่า
อ๋อไม่เห็นแคบหมูก็เลยแกะกินไปก่อน
ใช่ค่ะอย่างนี้แกะกินแล้วก็เอากลับไป
เอาไป เอาไปหลายถุงไหม
ก็ประมาณสามสี่ถุงค่ะไปให้เพื่อนมากันสามคนเนาะอีกคนนึงนั่งอยู่รออยู่โมไซค์
อ๋อ
แล้วก็อีกสองคนเนี่ยจะมารื้อของอืมแต่เขาก็เข้ามาได้ไม่นานแป๊บเดียวเขาก็กลัวเหมือนกันแหละแต่ว่าที่ร้านหนูเขามีกล้องไง
อืม
อ่า
มีอะไรอยากจะฝากบอกน้องที่วัยรุ่นสามคนหน่อยที่
ก็ ก็อยากจะฝากบอกอยู่ว่าก็อยากจะให้ทำมาหากินก็ไม่อยากให้ทำแบบนี้ใช่ไหมเพราะว่าเราก็ยังวัยรุ่นอยู่มีโอกาสอนาคตก็อีกเยอะ ไม่ไม่ไม่น่าจะมาทำแบบนี้หนูคิดว่าอย่างนั้นนะ ช่วยกันทำมาหากินดีกว่าเพราะว่าคนที่เขาทำมาหากินแล้วมาลักขโมยอย่างนี้เขาก็เดือดร้อน
อืม
ค่ะ ก็อยากจะเตือนไปถึงน้องๆแหละ สงสารพ่อสงสารแม่ไม่ใช่อะไรหรอกถ้าเกิดโดนจับมาใช่ไหมมันไม่คุ้มไงคือมันก็อะไรไม่อะไรมากมายมันจะไม่คุ้มกับเขาไง เสีย ตรงนี้จะเป็นป้ายของ ของเต๋อเลย
กล้องวงจรมันมาจากไหน
มาจากมานี่ค่ะ รถเขาจะจอดตรงนี้มอเตอร์ไซค์จอดตรงนี้
อ๋อมอไซค์จอดตรงนี้
ใช่ค่ะแล้วก็เขาก็จะมุดเข้าตรงผ้าตรงนี้
อ๋อหมุดมุดไปตรงนู้น
ค่ะเพราะว่า
สามคนเลยพี่
สสองคน
สองคนหรือคนหนึ่ง
อีกคนนึงอีกคนนึงรออยู่มอเตอร์ไซค์
อ๋อรอมอไซค์ก็ลื้อเข้าไปลื้อทั้งในร้านสองคน
อ่า ค่ะแล้วก็เดินเข้าไปตรงนี้ตรงนี้ตอนขาออกเขาออกตรงนี้เหมือนเดิมเขาไม่ออกข้างหน้าเขาออกข้างหลัง
อ๋อเข้าทางไหนออกทางนั้นเลย
ค่ะ ใช่ค่ะเข้าข้างไหนออกข้างไหนแต่กล้องหนูติดอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งเลยตรงนั้นตัวหนึ่ง ก็เลยมองเห็น แต่ว่า เขาจะเข้าตรงนี้ เขามุดเข้าตรงนี้แล้วก็ทะลุไปนู่นค่ะ
ไปรื้อของนี่
ไปรื้อของใช่รื้อหมดเลยเปิดห้องเปิดถังดูแต่ว่าไม่เจออะไรอ่า
ใส่หมวกกันน็อก
ใส่หมวกกันน็อกทั้งสองคนเลยคือเขาไม่ให้เห็นหน้าค่ะใส่หมวกกันน็อกคลุมหมดเลย ว่าหนูจะติดกล้องไว้ตรงนี้ตัวหนึ่งตรงนั้นตัวหนึ่ง
แต่ก็โชคดีของไม่มีหายนะพี่เนอะ
ไม่มีหายค่ะไม่มี
แต่ที่เราก็ต้อง save ป้องกัน่ที่
ใช ค่ะเพราะว่าถ้าโอกาสหน้าเนี่ยเขาเห็นโต๊ะเพราะว่าที่ร้านจะเป็นแต่โต๊ะสแตนเลสเก้าอี้สแตนเลส พวกนี้มันขายได้ไงถ้าเกิดว่าเขาเปลี่ยนแผนเอารถยนต์มาอย่างเงี้ยเราก็ต้องโดนเหมือนกันยังยังไงก็ฝากผู้สื่อข่าวหรืออะไรช่วยติดตามหรืออะไร เผื่อคนอื่นที่เขาเสียหายมากกว่าเราอย่างเงี้ยค่ะอ่าจะได้แบบป้องกัน
เขาเห็นว่าคืนเดียวนี่
หลายร้านเลยค่ะ
หลายร้านเลยเหรอครับพี่แค่คืนเดียวเนี่ยนะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
คือเป็นกลุ่ม
แล้วแล้วจะมีอยู่เจ้าหนึ่งก่อนนั้นเขามานั่งคุยกันนะโดนเยอะเหมือนกันเขามานั่งกินก๋วยเตี๋ยวแต่ร้านเขาไม่มีก็การที่ก่อนเรา
เป็นรถคันเดียวกันแต่ว่าคนละคนคนก่อเหตุอ่ะ เป็นคนตัวอ้วนแต่มาคนเดียวไอ้ร้านสเต็กที่อยู่ตรงเนี้ย
อืม เขาได้เยอะเหมือนกัน
คันเดียวกันคันเดียวกันคนเจ้านั้นโดนอะไรบ้างเยอะไหมพี่
คันเดียวกัน เยอะเหมือนกันนะเจอเขาเดินอะไรมั่งเหรอ
เขาโดนของพวก แต่แต่ไม่ได้ถามครับว่าเขาโดนอะไรมั่งแต่เขาบอกว่าเขาโดนมาแล้วก็
เจอ
เหมือนพยายามจะเอาพัดลมไปแต่เอาไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม รถคันเดียวกันแต่คน
คืนเดียวนี่ก่อเหตุประมาณสี่เจ้าได้ไหม
คน ใช่น่าประมาณนั้นแหละค่ะเพราะว่าพอพอเราโพสต์ไปปุ๊บเจ้านั้นก็บอกที่ร้านก็โดนที่ร้านก็โดนอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าแต่ว่าที่ร้านหนูกับร้านคนที่พี่ไปมาเมื่อกี้รู้จักกันอืมก็เลยคุยกันได้
ไล่เวลาอะไรไล่เวลาไล่ไล่กันเลย
ค่ะ เพราะว่าของหนูมันตีสี่ครึ่งนี่แหละแล้วก็ไล่ไปนู่นอืมนั่นแหละ
มารื้อหมดเลยรื้อนี่
ครับ
แล้วก็มาค้นเอากาแฟไปแล้วก็ไปเปิดม่านเปิดอะไรไป
อ่ะ โอ้ ได้อะไรไปบ้างพี่
ได้กาแฟคอฟฟี่เมทแล้วก็บุหรี่
ดูกล้องวงจรปิดแล้วมากันคนร้ายมากันกี่คนนะพี่
สามคนค่ะ
โอ้
เออเข้ามาประมาณกี่โมงพี่ ตีสี่กว่า ตีสี่กว่าเหตุเกิดตอนไหนคะ
ใช่ วันที่สิบห้า ตีสี่ยี่สิบเก้า
ตีสี่เท่าไหร่นะ
ยี่สิบเก้า น่ะ
แล้วก็เป็นเจ้าเดียวไปที่ร้านเปิดไหม
เจ้าเดียวกัน
เข้ามากันกี่คนคะเนี่ย
สามคน
สามคนขี่มอเตอร์ไซค์มา
ใช่ค่ะ เนี่ยกลับมากลับลำตรงนี้
ร้านของ
มาไปหมดแล้วทั้งสามคนเลย อันนี้น่าจะไปแล้วเดี๋ยวให้ดู
สองลูกแม่เป็นอะไรโบกมือเหรอ เสียงเสียง
รื้อมาหมดเลยนะพี่นะเอาของมีค่านะพี่นะ โอ้ เป็นเด็กวัยรุ่นเหรอพี่
ใช่ค่ะ
โอ้มันมันรื้อหมดเลยนี่
หรือตามตู้
ตู้เย็นอ่ะล็อกหมดแล้วก็ไปเอาเอาเอาบุหรี่ไปเช็คข้างใน
อืม อืม
วางบุหรี่ไว้สองซองคนละซองเลยแล้วมันเหลือครึ่งเดียวแล้วแหละ
เอาไปครึ่งซอง
ใช่เอาไปครึ่งซองไอ แอล เอ็ม แดง แอล เอ็ม เขียวไม่เอา วางไว้สองอัน เปิดตรงนี้ค่ะเปิดม่านเข้ามา เปิดม่านเข้ามาก็เดินเข้ามาข้างใน
มี
ที่มีค่าหนูมันก็เอา
ใช่แต่มาหมด
มีอะไรอยากจะฝากบอกคนร้ายหน่อยไหมครับพี่ว่า ทำมาหากินดีกว่าอย่าทำนะพี่
ใช่ค่ะ แล้วทำมาหากินอย่าไปขโมยของคนอื่นเขา
อืม
ใช่เป็นเด็กวัยรุ่นด้วยเนาะเขาทำทำงานทำอะไรเนี่ย
อืม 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 แต่ของพี่พี่หายก็แค่มีบุหรี่
มีบุหรี่กาแฟพี่เมย์แค่นั้นแหละไม่ได้มีอะไรมาก